รวมเหล่าคำทำนายอวสานโลกที่จบลงด้วยความหน้าแหก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีคำทำนายเกี่ยวกับอวสานโลกมากมายนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งแน่นอนว่าทุกคำทำนายล้วนไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราคงไม่ได้มานั่งชมเรื่องราวนี้แล้ว วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาชมคำทำนายอวสานโลกที่โด่งดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลองมาดูกันว่าจะมีคำทำนายอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง หนึ่ง โลกจะถึงจุดจบหลังจากพระจันทร์สีเลือดครั้งที่สี่ ในปลายเดือนกันยายน สองพันสิบห้า จอห์น ฮากี้ ผู้นำชุมชนคริสเตียนในอิสราเอลอ้างว่า การเกิดชุดของจันทรุปราคาสี่ครั้ง เป็นสัญลักษณ์ที่พระเจ้าจะชำระล้างโลก โดยเขากล่าวว่า การมาของพระจันทร์สีเลือดทั้งสี่ครั้ง บ่งชี้ว่าโลกจะเกิดการสั่นสะเทือนระหว่างเมษายน สองพันสิบสี่ ถึงตุลาคม สองพันสิบห้า คำพยากรณ์นี้ถูกอ้างมาจากบทหนึ่งของคัมภีร์ไบเบิล ฉันจะแสดงความอัศจรรย์ในสวรรค์และโลก เลือดไฟ และไอควัน ดวงอาทิตย์จะมืดมิด และพระจันทร์จะกลายเป็นสีเลือด ก่อนที่จะมาถึงวันพิพากษาของพระผู้เป็นเจ้า แต่สุดท้ายหลังจากดวงจันทร์สีเลือดครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสิบห้า ทุกอย่างก็เป็นปกติสุข ซึ่งฮากี้แถว่าจุดจบจะมาหลังจากนี้สักวันหนึ่งในอนาคต สอง สิ้นสุดปฏิทินมายา สองพันสิบสอง ถือเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมาก จนถึงขนาดนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของฮอลลีวูด โดยที่มาของคำทำนายโลกแตกนี้ เกิดจากการเชื่อว่าปฏิทินของชาวมายาจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง ซึ่งนั่นอาจเป็นวันสุดท้ายที่โลกนี้จะมีอยู่ หลายคนเชื่อว่าศาสตร์ของชาวมายากำหนดให้โลกถูกสร้างขึ้นเมื่อ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีก่อน แต่มีการนับระบบวันเวลาที่แตกต่างจากยุคปัจจุบัน ซึ่งปฏิทินของพวกเขาจะมาสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง รวมกับการจับโยงทฤษฎีนู่นนี่นั่นอีกมากมาย ทำให้หลายคนเชื่อว่านี่คือจุดจบของโลก แต่ก็อย่างที่เห็นว่าพวกเราผ่านวันนั้นมาได้ชิวๆ และแท้ที่จริงแล้ว ปฏิทินมายาอาจไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุด แต่เป็นการนับวงรอบใหม่ต่างหาก ไม่ต่างจากเรานับวันขึ้นศตวรรษใหม่ สาม แม่ไก่พยากรณ์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหก แม่ไก่ตัวหนึ่งในเมืองลีด ประเทศอังกฤษ ได้วางไข่โดยมีตัวหนังสือเขียนหวัดๆว่าพระคริสต์กำลังมา จนทำให้เกิดความตื่นตระหนกขึ้น ในหมู่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมากมาย ที่ตั้งใจเดินทางมาชมแม่ไก่ตัวนี้ แน่นอนว่าโลกไม่ได้ถึงจุดจบในปี หนึ่งพั แปดร้อยหก ส่วนเจ้าของแม่ไก่ แมรี่เบทแมน ซึ่งปกติแล้วเธอมีฉายาว่า แม่มดแห่งยอร์กเชียร์ ก็ถูกจับได้ว่าแท้จริงแล้ว เธอแอบใช้หมึกที่มีฤทธิ์ดักกร่อน เขียนเอาไว้บนไข่ไก่ และสุดท้ายเธอก็ถูกตัดสินให้โดนแขวนคอ สี่ คำทำนายของรัสปูตินกริกอรี รัสปูติน บุรุษผู้หลายคนเชื่อว่ามีพลังวิเศษ ได้เคยทำนายเอาไว้ว่าในปี สองพันเอ็ด จะเกิดการฆ่าตัวตายหมู่ เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีการเกิดใหม่ ในอีกทางหนึ่งก็คือ พวกเขาจะฆ่าตัวตาย เพื่อจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่า โดยการฆ่าตัวตายนี้จะแพร่ระบาดไปยังอเมริกา นอกจากนั้นจะเกิดพายุขนาดใหญ่ อากาศเปลี่ยน และพระเจ้าจะปรากฏขึ้น จะเกิดการฆ่าฟันครั้งใหญ่ และจะมาถึงจุดสิ้นสุดของโลกในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสิบสาม ด้วยไฟบรรลัยกัน ซึ่งจริงๆแล้วรัสปูติน เคยทำนายเหตุการณ์สำคัญต่างๆของโลกไว้มากมายได้อย่างแม่นยำ แต่โชคดีที่เขาทำนายจุดจบของโลกพลาดไป ห้า คำเตือนของมนุษย์ต่างดาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดโรธีมาติน แม่บ้านจากชิคาโกอ้างว่า เธอได้รับข้อความจากมนุษย์ต่างดาวตนหนึ่ง นามว่าสนันดา ซึ่งเขาบอกเธอว่ามนุษย์บนโลกเกือบทั้งหมด จะถูกกวาดล้างโดยน้ำท่วมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม วิธีที่จะรอดคือต้องสร้างแท่นบูชาพิเศษบนยอดเขาแห่งหนึ่ง ที่สามารถให้ยานของเขาลงจอดมารับผู้รอดชีวิตได้ กลุ่มผู้ที่เชื่อเธอก็ยอมทิ้งทุกอย่าง ไม่ว่าจะโรงเรียนงานคู่ครอง เพื่อมารอจานบินมารับ และแน่นอนว่าไม่มีจานบินหรือวันสิ้นโลกใดๆเกิดขึ้น โดโรธีถูกคุมคามและถูกจับ ก่อนที่ต่อมาเธอจะตั้งสมาคมสนันดา และเริ่มสะกดจิตหมู่ผู้คนต่อไป จนกระทั่งเธอเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่สมาคมก็ยังมีอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ หก สายรุ้งสีดำ เจรอนคิดเวลคิง คือนักแสดงที่มีชื่อเสียงในการทำนายของเขาตามรายการโชว์ต่างๆ ซึ่งเขามักใช้ภาพลักษณ์ที่ดูดี คำพูดที่ฉะฉาน แต่คำทำนายส่วนมากของเขา ล้วนเป็นการคาดเดา และน้อยมากที่จะพบว่ามันแม่นยำตามที่เขากล่าวไว้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คริสเวลได้เริ่มทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลก ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยวันดังกล่าวจะเกิดเหตุการณ์รุ้งสีดำที่เข้าปกคลุมโลก ซึ่งมันมีพลังงานลึกลับบางอย่าง ที่ดึงดูดออกซิเจนของเราไปเรื่อยๆ เพียงไม่กี่ชั่วโมง ทุกคนก็จะอ่อนแอลง และจากไปอย่างสงบ และโลกก็จะเหลือแต่ความเงียบงัน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอีกครั้งที่เขามั่วนั่นเอง เจ็ด คำทำนายของอาชญากร ชาญแมนสัน อาชญากรชื่อดัง เชื่อว่าจะเกิดสงครามเชื้อชาติขึ้น ในปลายทศวรรษที่ หกสิบ ผู้นำศาสนาของชนผิวดำจะลุกขึ้นสู้ และเริ่มฆ่าคนขาวที่อาศัยอยู่ในอเมริกา มันคือการล้างแค้นของเผ่าพันธุ์ ซึ่งทฤษฎีของเขาถูกวงเดอะบีทเทิลมาแต่งเป็นเพลงอีกด้วย และด้วยแนวคิดนี้ทำให้เขาเข้าสู่โลกแห่งอาชญากรที่ต้องการเร่งรัดสงครามให้เกิดเร็วขึ้น และเมื่อนั้นเอง เขาและพรรคพวกจะมีชีวิตรอดโดยการซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลทราย โดยเขาเชื่อว่าหลุมลึกไร้ก้นที่ถูกเล่าในหนังสือ Revelation ที่มีอยู่จริงใต้อุทยานแห่งชาติเดดวัลเลย์ จนกระทั่งสงครามสิ้นสุด เขาจะกลับขึ้นมาครองโลกอีกครั้ง แปด วาย ทู เค ปรากฏการณ์ที่ใครหลายๆคนคงเคยหลอนกันมาแล้ว ในช่วงรอยต่อระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และปี สองพัน ซึ่งทฤษฎี วาย ทู เค เชื่อว่าคอมพิวเตอร์ทั้งหมดจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเอกสารและการบันทึกข้อมูล สืบเนื่องมาจากการบันทึกปีคริสต์ศักราชจำนวนสี่หลัก ย่อเหลือเพียงสองหลักท้าย และเมื่อเปลี่ยนผ่านจากปี เก้าสิบเก้า กลายมาเป็นปี ศูนย์ศูนย์ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ใช่ สองพัน เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตัวในอุตสาหกรรมทุกประเภทที่ใช้คอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การธนาคาร การแพทย์ การทหาร และผลจากการรวนของคอมพิวเตอร์ อาจส่งผลให้ระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า โทรศัพท์ อาจหยุดทำงานได้ แต่สุดท้ายฝันร้ายนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่อย่างใด จบไปแล้วกับเรื่องราวเหล่าคำทำนายวันสิ้นโลก เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ